สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวข้อคิดอิงธรรมะจากภาพยนตร์เรื่อง VESPER หรือในชื่อภาษาไทยว่าฝ่าโลกเหนือโลก ครับผมเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นแนวดราม่าไบโอแฟนตาซีซึ่งเกี่ยวกับโลกใบหนึ่ง ซึ่งระบบนิเวศล่มสลาย ผู้คนถูกแบ่งออกเป็นชนชั้นมีชนชั้นสูง ซึ่งอุดมสมบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่กับชนชั้นรากหญ้าของกลุ่มนางเอกเป็นต้น ซึ่งขาดแคลนปัจจัยสี่จะต้องดิ้นรนขวนขวายเพื่อแสวงหาการเอาชีวิตรอดต่างๆ ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้เราเห็นข้อคิดอิงธรรมะที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ ข้อคิดข้อแรกคือ ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง ที่ทุกคนย่อมปรารถนาความอุดมสมบูรณ์ของปัจจัยสี่อันเป็นพื้นฐานของชีวิตสำหรับในเรื่องนั้นเราจะเห็นได้ว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนก็คือความหิวโหย ความลำบากขาดแคลนปัจจัยสี่ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นจะต้องดิ้นรนด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้ได้ปัจจัยสี่มาดำรงชีวิต เราก็จะเห็นได้ว่ามีผู้คนจำนวนมากนั้นที่ยอมทำร้ายผู้อื่นยอมเบียดเบียนคนอื่น เพื่อให้ตนเองได้มาซึ่งปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิต โดยที่ไม่ได้สนว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นจะถูกหรือผิดอย่างไรสำหรับในเรื่องนั้นเราจะเห็นได้ว่ามีเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์เมล็ดหนึ่งซึ่งเหมือนกับเป็นความหวังอันสูงสุดที่จะทำให้ผู้คนทั้งหลายนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ในด้านของอาหารและการกินอยู่ ในส่วนนี้นั้นทำให้นึกถึงคาถาธรรมบทตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์อย่างยิ่ง บัณฑิตรู้เรื่องนี้ตามความเป็นจริงแล้ว ย่อมทำนิพพานให้แจ้ง เพราะนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง โดยขยายความก็คือ ความหิวที่ว่าเป็นโรคอย่างยิ่งนั้นอรรถกถาจารย์ท่านขยายความให้ฟังว่าโรคร้ายเหล่าอื่นนั้นยังพอรักษาให้หายได้ แต่โรคคือความหิวนี้จำเป็นจะต้องเยียวยารักษาตลอดเวลา ไม่สามารถทำให้หายขาดไปจากชีวิตคนเราได้คำว่าสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์อย่างยิ่ง สังขารในที่นี้ก็คือขันธ์ห้าหรือร่างกายและจิตใจของคนเรานั้น เป็นสิ่งที่ถูกสภาพแวดล้อมหรือเหตุปัจจัยต่างๆบีบคั้น ให้ต้องดิ้นรนและขวนขวายเพื่อเอาชีวิตรอดเพื่อดำรงธาตุขันธ์ให้เป็นไปได้โดยความสะดวกสบาย เราเห็นได้ว่าชีวิตของคนเรานั้น เมื่อเกิดมาแล้วไม่สามารถที่จะอยู่เฉยๆหรือนอนนิ่งๆได้ ทุกคนไม่ว่าจะเกิดมาเป็นคนดีหรือคนยากจนอย่างไร ก็จำเป็นจะต้องดิ้นรนเพื่อดูแลอัตภาพร่างกายนี้ด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นแล้วบัณฑิตหรือผู้มีปัญญาเมื่อมองเห็นความทุกข์ตามความเป็นจริงอย่างนี้ ย่อมทำพระนิพพานซึ่งหมายถึงความพ้นทุกข์ให้แจ้ง เพราะว่านิพพานนั้นเป็นสภาพที่เป็นสุขอย่างยิ่ง คือพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ หากจะเปรียบเทียบกับในภาพยนตร์นั้น เราจะเห็นได้ว่านางเอกของเรื่องพยายามที่จะทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะเพาะพันธุ์หรือขยายแก้ไขพันธุกรรมของเมล็ดพันธุ์พืชวิเศษ ซึ่งสามารถจะทำให้ทุกๆคนนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ด้านอาหารได้หากมองย้อนกลับมาในโลกของความเป็นจริงของเรานั้น เราจะเห็นได้ว่าผู้คนทั่วโลกต่างประสบปัญหากับความหิวเป็นต้น และโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ อย่างมาก ซึ่งปัญหาเหล่านี้แท้ที่จริงแล้วก็เกิดขึ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยอำนาจของเหตุปัจจัยที่ยังทำให้ต้องแสวงหาภพน้อยภพใหญ่อยู่นั่นเอง นิพพานของพระพุทธเจ้านั้น จึงอาจเปรียบเทียบได้กับเมล็ดพันธุ์พืชวิเศษ ซึ่งไม่เพียงแต่จะแก้ไขปัญหาคือความหิวโหยเท่านั้น แต่สามารถทำให้ดับความทุกข์ทั้งปวง คือพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ ข้อคิดข้อที่ 2 คือ การทำร้ายสิ่งมีชีวิตที่มีจิตใจทุกตน แม้ไม่ใช่มนุษย์ก็เป็นบาป จากในเรื่องนั้นเราจะเห็นได้ว่ามีประเด็นในเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่ถูกตัดแต่งพันธุกรรม หรือถูกมนุษย์สร้างขึ้นมาที่เราเรียกกันในเรื่องว่าจัก จักในที่นี้นั้น บางคนก็ถือว่าเป็นเพียงแค่สิ่งประดิษฐ์ ซึ่งไม่ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่มนุษย์ ไม่มีความรู้สึกจิตใจ สามารถที่จะทำร้ายหรือทำอะไรกับสิ่งเหล่านี้ก็ได้ แต่มนุษย์บางคนมีนางเอกเป็นต้นนั้น ก็มองเห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าจักนี้ ก็มีความรู้สึกนึกคิดจิตใจ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากมนุษย์ธรรมดาทั่วไปเลย ถึงแม้ว่าจักนั้นจะถูกตัดแต่งพันธุกรรมหรือถูกประดิษฐ์ขึ้นมา แต่เมื่อเขาเหล่านั้นมีจิตใจหรือมีวิญญาณหยั่งลงแล้ว ก็นับได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตตนหนึ่งเหมือนกันที่ถ้าเกิดเราไปทำร้ายหรือไปเบียดเบียนหรือฆ่าล่วงชีวิตของจักเหล่านี้ไปนั้น ก็นับได้ว่าเป็นบาปอยู่ดี ในทางพระพุทธศาสนานั้น การที่จะแบ่งแยกว่าการกระทำของเรานั้นเป็นปาณาติบาตหรือการฆ่าสัตว์หรือไม่ ในอรรถกถาของทีฆนิกายศีลขันธวรรค พรหมชาลสูตร มีพูดถึงองค์ของปาณาติบาตไว้ 5 ข้อก็คือ 1. สัตว์นั้นมีชีวิต 2. ตนรู้ว่าสัตว์มีชีวิต 3. จิตคิดจะฆ่า 4. มีความพยายามลงมือทำ 5. สัตว์ตายด้วยความพยายามนั้น ซึ่งโทษของการฆ่าสัตว์นั้นก็ยังขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยต่างๆ เช่นถ้าสัตว์ตัวนั้นมีตัวเล็กก็จะมีโทษน้อย ถ้าสัตว์ตัวนั้นมีตัวใหญ่หรือมีร่างกายใหญ่ก็จะมีโทษมาก ถ้าสัตว์ตัวนั้นมีคุณธรรมน้อยก็จะมีโทษน้อย สัตว์ตัวนั้นมีคุณธรรมมากก็จะมีโทษมาก ถ้ามีความตั้งใจหรือความพยายามในการฆ่าน้อยก็จะมีโทษน้อย ถ้ามีความตั้งใจหรือความพยายามในการฆ่ามากก็จะมีโทษมาก แม้เมื่อมองย้อนกลับมาในโลกของความเป็นจริงของเรานั้น เราก็เห็นได้ว่าทุกวันนี้เรื่องของการแบ่งแยกเรื่องของเพศ สีผิว เชื้อชาติ ศาสนา วรรณะต่างๆนั้น ก็ยังส่งผลกระทบต่อการเบียดเบียนและการกีดกันของคนเราอยู่ การที่คนเราจะนั้นจะมองสิ่งมีชีวิตว่าเป็นหนึ่งเดียว คือเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันนั้น เป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก เพราะเหตุที่ผลประโยชน์ต่างๆ และการถูกปลูกฝังด้วยค่านิยม วัฒนธรรมประเพณีของคนบางท้องถิ่น ก็ยังทำให้เกิดความรู้สึกแบ่งแยกและแตกต่าง ซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดการทำร้ายกัน และมองว่าการทำร้ายบุคคลที่แตกต่างจากเรานั้น เป็นเรื่องปกติที่ควรยอมรับได้ ก็ต่อเมื่อคนเราได้มาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงทำให้เราเข้าใจตามความเป็นจริงว่าขึ้นชื่อว่าการฆ่าหรือการเบียดเบียนสัตว์ซึ่งมีชีวิตนั้น ก็ถือได้ว่าเป็นบาปอกุศล เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอยู่ดี